สุขโข ปุญญัสสะ อุจจโย ความสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม ร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และคณะศรัทธาวัดพระนอนขอนม่วง ขอเชิญร่วมงานสืบสานประเพณีสรงน้ำพระนอนขอนม่วง ณ วัดพระนอนขอนม่วง ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สาม วัน สาม คืน ร่วมกิจกรรมมหากุศลสรงน้ำพระนอนขอนม่วง บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด ใส่ขันดอกตามรอยครูบาเจ้าศรีวิชัย ตั้งโรงทาน ร่วมงานอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น ขบวนแห่บั้งไฟหมื่น การแสดงรำวงย้อนยุค การละเล่นพื้นบ้าน และมหรสพอื่นๆอีกมากมาย พร้อมด้วยขบวนสินค้า กาดมั่วขัวหอม และร้านค้าชุมชน พิเศษในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับชมการจุดบั้งไฟหมื่นสุดแสนตระการตา เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาณอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่า หากท่านมีความประสงค์ตั้งโรงทาน กรุณาติดต่อวัดพระนอนขอนม่วง โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า หรือ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เก้า เก้า สอง สอง เก้า เฟซบุ๊ก วัดพระนอนขอนม่วง ทำบุญส่งน้ำพระเสริมสิริมงคลได้กุศลแรง ต้องงานส่งน้ำพระนอนวัดพระนอนขอนม่วง